สวัสดีครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับเกี่ยวกับคลื่นไมโครเวฟนะครับ ว่าจะมีผลกระทบต่อคลื่น Wi-Fi หรือเปล่านะครับ เอ่อเมื่อกี้ผมทดสอบไปเนี่ยคือตอนที่ขณะที่ run test เนี่ยแล้วเปิดไมโครเวฟไปเนี่ย มันไป interrupt ในส่วนของ download speed นะครับ เอ่อส่วน upload speed นี่คือตอนที่ไมโครเวฟหยุดหยุดไมโครเวฟหยุดทำงานแล้ว นะครับปกติจะอยู่ที่ค่าประมาณสิบห้ากับหกประมาณนี้นะฮะ โอเคงั้นตอนนี้คือปิดทุกอย่างแล้วเนี่ยแค่เปิดแค่แอร์อย่างเดียวจะดูซิว่ามันจะ ได้ขนาดไหนนะครับ อย่างที่บอกคือจะขึ้นไปเกินสิบนะครับสิบสอง นี่เป็นค่าของ download speed นะครับ เกือบสิบสามนะครับ megabit per second แล้วค่าอัปโหลดจะเท่าไหร่ดูกันนะครับ ตอนนี้ upload speed test ไปที่ ห้าจุด หก โอเค หยุดอยู่ที่เท่าไหร่ หกจุดหนึ่งเก้า นะครับ ก็เท่ากับเมื่อกี้นี้นะครับที่ที่ test ไปนะครับสำหรับการอัปโหลดนะครับแต่ดาวน์โหลดนี่สิ ทีนี้ผมจะลองหันไปเปิดไมโครเวฟนะครับ โอเค ก็ไมโครเวฟนะครับจะตั้งเวลาไว้หนึ่งนาที โอเคแล้วเรามา test กับ หมายเหตุนะครับก็คือตัวนี้เป็น Wi-Fi ที่มาจากห้องข้างๆนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนกันนะครับเขาก็ให้ยืม แต่ว่า มันให้ยืมแบบแชร์ค่าอินเทอร์เน็ตสังเกตดูแล้วนะครับตอนนี้คือ megabit per second ไม่ขึ้นเลยนะครับ แสดงว่าคลื่นไมโครเวฟเนี่ยไปกวนคลื่นของ Wi-Fi อย่างรุนแรง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง อันตรายจริงนะครับคลื่นของแม่เหล็กไฟฟ้านี่ น่ากลัวมาก แต่คำถามก็คือว่าทำไมอัปโหลดถึงไม่มีปัญหาครับ มีปัญหาเรื่องของดาวน์โหลด อันนี้คือที่สงสัยนะครับ ถ้าใครรู้ช่วยตอบด้วยครับขอบคุณมากครับ